สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นแป้ง เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะคะสไตล์อิตาเลียนเราต้องการบางกรอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำแป้งบางกรอบกัน อันดับแรกเลยก็จะมีแผ่นเขียงนะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีแป้งสาลีนะคะ สาลีอเนกประสงค์ เพื่อจะใช้นวลแป้ง เราจะโรยแป้งไปที่พื้นเขียงก่อน ส่วนนี้คือพิซซ่าโดนะคะ ที่ขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็นวดไล่อากาศเขาสักหน่อยก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำชิมกันก่อนนะคะวันนี้ แป้งสไตล์อิตาเลียนเนี่ย ข้อดีนะคะ ก็คือทำให้คนกินพิซซ่าได้บ่อยๆ กินทุกวันเลยก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าแคลอรี่น้อย มันน้อยจากหนึ่งสูตรที่เราใช้เนี่ยนะคะ เราใช้น้ำตาลสองช้อนโต๊ะต่อแป้งหนึ่งกิโล ถ้าเทียบสัดส่วนกับขนมเบเกอรี่อย่างอื่นแล้ว โอ้โห ต่างกันเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือน้ำตาลก็น้อยแล้ว สอง เมื่อเป็นทำแป้งบางกรอบ ปริมาณแป้งก็จะน้อยลงด้วย ก็เลยส่งเสริมให้กลายเป็นพิซซ่าแคลอรี่ต่ำนะคะ เราก็จะไล่อากาศก่อนนะคะ ไล่อากาศ กดกดกดหน่อยนะคะ กดไล่อากาศ ก็ทำแป้งเป็นวงกลม อันนี้ อันนี้ทำสาธิตนะคะ ทำกินเอง เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่ามันจะแผ่นเล็กแผ่นใหญ่อะไรยังไงนะคะเราก็จะมีใช้อุปกรณ์ช่วย นั่นก็คือไม้คลึงแป้งนะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ถ้าเราอยากให้ไม้คลึงมันไม่ติดแป้งก็โรยแป้งลงไปอีกได้นะคะก็คลึงคลึงไปรอบๆนะคะ รอบๆให้มันยืดออก นี่เรามีเพลงพี่เบิร์ดฟังด้วยนะคะ เพราะเราเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ด เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออก ไม่รู้ใครเห็นใคร เราเห็นเขา เห็นไหมคะว่าแป้งมันยืดออกแล้วนะคะ เราก็ใช้แป้งนวลลูบๆลูบๆไม่ให้มันติดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราจะให้ดูความยืดหยุ่นของแป้งนะคะ เห็นไหมคะ แป้งที่ยีสต์มันทำ ปฏิกิริยา หลายชั่วโมงแล้วมันก็จะมีความยืดหยุ่นสูง สามารถโค้งได้ เห็นไหมคะ แบบเนี้ย แบบเนี้ย ยืดมากเลย เราจะทำขนาดสิบนิ้วนะคะ เพื่อให้แป้งบางเฉียบเลย ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันยืดออกเรื่อยๆ นี่เรา เอางานหลังร้านเลยเทคนิคมาบอกกันเลยนะคะ ว่าร้านเราทำอะไรยังไงทุกขั้นตอน ค่ะ นี่จริงๆขยายแบบนี้นี่เป็นแผ่นสองนิ้วได้เลยนะคะ ก็เราต้องการความบาง ขนาดไหนนะคะ รีดให้บางกว่านี้ก็ได้ แต่นี้เราจะเอาบาง บางพองาม นี่คือเขียงไม้หรือถาดไม้ขนาดสิบนิ้วนะคะ เราจะใช้เขียงไม้มาช่วยในการทำให้มันเป็นวงกลมพอดี ก็ ก่อนที่จะเอาแป้งลงเขียงไม้เราก็จะมี แผ่นฟลอยด์นะคะ อันนี้ซื้อแบบสำเร็จที่เขาตัดมาแล้ว ทำให้มันยับยับหน่อย แป้งจะได้ไม่ติดไม้ นะคะ แล้วก็คลี่ออก เอาฟลอยด์วางไว้ที่ ถาดไม้ก่อน นะคะ เราก็ เอาแป้งของเราเนี่ยเห็นไหมคะ บางแล้ว วางไปมันก็จะเลยล้นไปเห็นไหมคะ อย่างนี้ ก็ให้มันล้นไปค่ะ เราก็จะเอาเฉพาะส่วนที่มันอพอดีเขียงกดใช้มือกดลงไปเลยนะคะ กดลงไปเลย แบบนี้ให้มันเป็นรูปวงกลม แล้วเราก็จะเก็บขอบมันเข้ามา ส่วนที่มันเลยไปแล้วก็เอาไว้ใช้ไปรวมกับแผ่นอื่นได้นะคะ เราจะเก็บขอบ ฉัน คนชั่วร้าย โดนฝากไว้ ให้พบกับผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ให้สักวัน วันนั้น ให้ เจอรักเสียจริงอยากโดนเป็นเจ้าของเห็นไหมคะเอามือเอามือกดๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้อยากให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ เราจะพับขอบนะคะ ดูที่หน้าหน้าหน้าแผ่นพิซซ่าเลย ส่วนนี้มันเลยเลยขอบไปเห็นไหมคะ ที่เราเก็บแป้งไว้เนี่ย เราก็จะเก็บทำเป็นขอบพิซซ่า ถ้าใครอยากทำขอบชีสก็เอาชีสมาวางนะคะ แต่อันนี้เราไม่ทำขอบชีสนะคะ เราก็เก็บขอบพับขอบ เหมือนเขาพับเอ่อ เหมือนเขาพับอะไรอะกะหรี่ปั๊บไหมอะ แต่ก็ไม่เคยทำกะหรี่ปั๊บหรอกนะ แต่ว่า จินตนาการว่ามันน่าจะเหมือนกันนะคะ ก็พับๆไปอะค่ะ ไม่เน้นสวยงามเนาะ ค่ะ เน้นว่ามัน เป็นแป้งที่ สดใหม่ นะคะ ทำสดใหม่ แล้วก็ใช้วัตถุดิบ อย่างดีทุกอย่างเลยนะคะ ขั้นตอนกระบวนการทำก็สะอาดนะคะ ดูเล็บแม่ค้าได้นะ กล้าโชว์นะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี้เราก็จะได้แผ่นวงกลมสวยงาม แต่เราก็ยังไม่ ไม่ ไม่อบนะคะ เราจะทำการ ไล่อากาศก่อน โดยการใช้ส้อมจิ้ม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หากล้องแป๊บนึง ลืมเตรียมกล้องไว้ ค่ะ เห็นไหมคะ จิ้มให้มันเป็นรอยลงไปเลย จะไล่อากาศ เพราะถ้าเราไม่ไล่อากาศเนี่ย แป้งมันก็จะแบบ โดนความร้อนแล้วมันก็จะพองแบบไร้ ไร้รูปร่างอะนะคะ พองมากพองน้อยอะไรเงี้ย เวลาเราเอามาใส่หน้าพิซซ่ามันก็จะ ควบคุมยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราไล่อากาศเนี่ย แป้งก็จะออกมาเป็นแผ่น เรียบๆค่ะ ไล่อากาศก่อน ตอนนี้เตาอบเราวอร์มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา เราก็พร้อมที่จะ เอาแป้งเข้าเตาอบเลย เราจะอบแป้งให้สุกก่อน นะคะ มันจะเป็นแค่ความสุกในรอบแรก สิบ นาที หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่หน้าพิซซ่าที่เราต้องการ ว่าเราจะกินพิซซ่าหน้าอะไร เสร็จแล้วเราก็ไปอบอีกรอบนึง จากความสุกของแป้งมันก็จะกลายเป็นความกรอบนะคะ ก็จะเพิ่มความกรอบแล้วก็หอมนะคะ ก็จะได้รสชาติพิซซ่า แต่ขั้นตอนการทำแป้งขึ้นแป้งตามรูปทรงที่เราต้องการก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบให้ดูก็ได้นะคะ เราเข้าเตาอบกันแบบนี้เลย ตั้งตั้งอุณหภูมิไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็หมุนแค่เข็มนาฬิกาไปที่ สิบ นาทีนะคะ พอ สิบ นาทีแล้วก็จะใส่หน้าพิซซ่าได้ค่ะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ